นะครับ นี่ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วในกล่องนะครับ ของหุ่น4ตัว ก็เป็นบิ๊กมอสนะครับ รถถังใหญ่สุดในนี้เลย อาวุธแบกมาเยอะสุดๆเลย ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนต้นขา ส่วนขาถึงแค่นี้นะครับ ถึงสลักล็อกนี้นิดเดียวแล้วตรงนี้ก็เป็นแขน ตรงนี้ก็เป็นลำตัว ทั้งดูทั้งตัวเลย ส่วนด้านล่างก็จะเห็น ส่วนลำตัวของหุ่นนะด้านหน้า แล้วก็อะไรซ่อนอยู่นิดๆหน่อยๆนิดหน่อยจริงๆนะครับ นะฮะ <coughs> ส่วนตรงตีนตะขาบสองชิ้นนี้เนี่ย เป็นส่วนยางสามารถหมุนไปมาได้ ข้างในก็เป็นล้อชอบล้อเลียนกันมาก นะครับ หมุนไปมาได้ ก็แต่ว่าถึงจะหมุนแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกับว่ายาง มันทรง เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นรูปละมั้ง พอหมุนปุ๊บมันก็เหมือนแบบ ยางมันเบรกออกมาอย่างนี้นะฮะ ไม่เข้ารูปมันแต่พอถึงรูปมันปุ๊บมันก็จะประกบเข้าไปเหมือนเดิม ตัวส่วนขานี่เป็นเหล็กนะครับดูจากสีนะฮะถ้าสีหลุดมาอย่างนี้แปลว่า ถ้าสีหลุดมาเป็นแผ่นๆเนี่ย แปลว่าส่วนนั้นเป็นเหล็ก เพราะไม่รู้เหมือนกันเขาใช้สีอะไรของเขามันสีพวกนี้จะไม่ค่อยเกาะเหล็กเท่าไหร่นะครับจะหลุดออกมา คุณทาไงไม่นานมันก็หลุดเหมือนกันนะครับ ครับก็จะเห็นส่วนน็อตเต็มตัวเลย ด้านบนนี้จะเป็น missile นะครับ สามารถขึ้นลงแล้วหมุนไปมาได้อิสระ ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นปืนใหญ่อยู่5ลำกล้องนะฮะอันนี้ใหญ่สุดอันนี้ปืนรองอากาศต่อต้านอากาศยาน ปืนเล็กด้านข้างเนี่ยสามารถหมุนขึ้นลงได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถกางออกมาได้ ส่วนปืนใหญ่ข้างบนก็พอๆนะครับ ยิงขึ้นลงได้อย่างเดียวไม่สามารถหมุนไปมาได้ถึงในเรื่องไอ้ลำกล้องเนี่ยสามารถหมุนและ หมุนทิศยิงได้แบบอิสระเลยก็ตามนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นปืนต่อต้านอากาศยานเล็กๆเหมือนกันขยับได้ครับ ขยับขึ้นลงเหมือนเดิมเป็นยางนะครับเพราะฉะนั้นมัน ถ้าโดนความร้อนมากปืนก็จะเหี่ยวตกนะฮะลำกล้องตก อย่างนี้โอเคครับ ต่อไปก็เป็นการแปลงร่างนะครับเนื่องจาก ไอ้แปลงร่างเป็น ร่างใส่ก่อน Beast Mode นะฮะ เนื่องจากการแกะสลักนี้ เนื่องจากตัวหุ่นเป็นสีดำอาจจะไม่ค่อยเห็นได้ครับเพราะฉากสีขาวครับ แกะมาปั๊บสองข้างเลย ครับแล้วเอา กางขามาอย่างนี้ครับ ดึงออกมาตรงๆ งั้นไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะไม่ตรงล็อกไม่สวยครับเพราะว่า มันมีร่องอยู่ข้างในครับขยับยังไงมันก็จะล็อกอยู่กันฮะ อย่างนี้ฮะฮะ เฮ้ย แล้วจากนั้นนะครับก็ดันหมุนขาเข้าไป ดันเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อรางอยู่ข้างในฮะ ดันเข้าไปปั๊บโอเค แล้วก็กางเท้ามาเท้านี้มันจะมีสองอันนะครับ หุ่นพวกนี้มีตีนสองอันทั้งสอง ทุกตัว ยกเว้นอีโก้ตัวเดียว เอาเท้าใหญ่ออกไปฮะเอาเท้าเล็กมาอย่างเดียว นะทั้งสองข้างเลย ทีนี้เวลาแกะเท้าเล็กเนี่ยอาจจะลำบากเพราะว่า มันมักจะติดกันอย่างนี้นะฮะ ต้องหาอะไรช่วยครับ ดูเหมือนต้องหาช่วยแล้ว เอ้ยออกมาสิเว้ย โอ้สีหลุดเลยไม่เป็นไร แล้วพับมาอย่างนี้เอาเท้าเล็กไว้ปั๊บ ส่วนขาหน้าแขนทั้งแขนทั้งขาเป็นส่วนเดียวหมดเลย ก็พับมาตรงๆเลยครับก่อนนะครับ ตรงอย่างนี้เลย แขนนี่ก็ <laughs> มันสไลด์ได้ครับเพื่อใช้ต่อแปลงร่างเท่านั้น ก็อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หมุน180นะครับ ก็แบกมาทีนี้ แล้วก็มีเท้าเล็กเหมือนเดิมนะครับซ่อนอยู่ข้างในนี้ ตรงนี้ค่อนข้างจะแกะลำบากอยู่พอสมควรนะครับเฮ้ยทำไมครั้งนี้ฟุกมันแกะได้เลยวะ นะครับก็พับมาอย่างนี้เปิดทั้งสองข้างเลย เฮ้ย เฮ้ย โว้ย ครับดันส่วนแขนเนี่ยมาข้างหน้าต้นแขนข้างหน้า ให้มัน ดูอลังการงานสร้างใหญ่ๆหน่อยบิ๊กๆครับเสร็จแล้วก็ พับงวงขึ้นมาข้างหน้าครับ มันจะพับอยู่ข้างหลัง พับนี้ว่ะจะได้เห็นนะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันจะพับอยู่อย่างนี้ครับแล้วพับมาข้างหน้า พับ เอาจะงอยที่แกะมา ส่วนงาเนี่ยก็เหมือนเดิมจะเป็นให้เลื่อนตรงส่วนสีดำนี่ครับ ปึ๊บเข้ามาจัดทรงดีๆหน่อยแล้วกางหูส่วนสีเหลืองนี่มาด้านข้าง สองข้าง ครับแค่นี้ก็เสร็จ ร่างบีสโมดแล้วร่างสัตว์ป่าฮะ ตัวใหญ่กล้องถ่ายได้ไม่ค่อยหมดเลย ครับบีสโหมดเอ้ยเดี๋ยวไม่สวยงายาวไป พับมาด้านล่างนิดหน่อย ครับงานนี้ก็ขยับได้นะครับนิดหน่อย เพราะต้องใช้เวลาแปลงร่างมันต้องพับเก็บเข้าไป ฮะส่วนปืนนี่ก็ อย่างนี้ ในเรื่องนะครับผมไม่รู้ว่ามันยังไงของมันไอ้ปืนด้านข้างหัวเนี่ย มันจะพับหายไปแล้วหายไปยังไงไม่รู้ของมันหายไปเลย ฮะก็ประหลาดดีอยู่ ตัวนี้ก็เป็นช้างอะไรไม่รู้ช้างไม่มีหางนะฮะ การขยับก็ถ้าอยู่ล่างนี้เนี่ยขาจะ ขยับไม่ได้ขยับได้แค่ต้นขาเท่านั้นเลยนะฮะ แล้วต้นขาเนี่ยสามารถดึงมาได้นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่มันมักจะไปของมันเองเวลาแปลงร่างนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้จำ เท่าไหร่พอสมควร นี้ต้นขาเนี่ย อ๋อใช่ละ ผมลืมบอกตรงนี้นะครับ ตอนแปลงร่างส่วนขาเนี่ยจะต้องดึงตรงนี้ซึ่งมันทับอยู่ข้างในเงี้ยดึงออกมาก่อน ดึงมาปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบน เป็นร่องตัว L นะครับ ขึ้นไปสิเว้ย นี่เป็นร่องตัว L ปุ๊บ ก็เสร็จแล้วร่างสัตว์ป่า Beast Mode จริงๆตรงนี้เป็นตรงงวงเนี่ยเป็นแขนกลนะไว้หนีบจับ แต่อันนี้วัสดุเป็นยางครับกางได้ครับแต่มันก็คือทรงเหมือนเดิม หนีบอะไรไม่อยู่ครับมันร่วงหมดทุกอย่างเป็นงวงไม่รู้ไม่ค่อยแข็งแรงที่อะไรเลย ฮะ ตรงนี้ด้านล่างก็ โชว์ด้านล่างแบบเห็นทุกอย่างชัดเจนทุกปูโป่งนะฮะ อะไรคืออะไรรู้หมดทุกอย่างเลย แล้วต่อไปก็เป็น Humanoid Mode ครับ ร่างคนนะฮะ ร่างหุ่นยนต์ก็ เริ่มจากอะไรก่อนวะเอาขาก่อนเนี่ย เอาขาครับเริ่มจากขาดึงขามาก่อน แล้ว เอาตีนใหญ่ออกมาครับ พับตีนพับเท้าเลยเข้าไปเอาเท้าใหญ่มา แล้วก็ขาอยู่นี่ใช่ไหมปุ๊บ พับลงมาก่อนลืมบอก ไม่เห็นเลยอะมันใหญ่ ไม่ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ช่างแม่งเหรอ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็พับมาด้านล่าง พับมาได้ หลังนี้ฮะ9 องศา ให้เหมือนมันยืนอยู่หน่อยแล้วก็ดันกลับเข้าไป ส่วนขา ก็ยาวอยู่ ไม่ยาวใหญ่เลยแหละ ฮะ ต่อไปก็ส่วนแขนนะครับ ก็พับแขนมาด้านข้างก่อน นี้ นะฮะ แล้วก็ เอาหัวไหล่ตั้งขึ้นแค่นิดเดียวนะฮะ90 องศาตรงตัวหุ่น หันแขนมา แล้วก็ ก่อนที่จะพับเท้าเล็กไปเนี่ยถ้าเรา เขาต้องให้เราดึงมือมาถ้าเราพับเท้าเล็กเข้าไปแล้วดึงมือมาเนี่ย สีตรงนี้มันจะหลุดลอกได้เพราะฉะนั้น เราจะเอามือมาก่อน ด้วยการดันแขนท่อนนี้ เข้าไป มันดึงมือออกมานะครับแล้วก็ดันกลับไปเหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ เป็นทรงนี้นะฮะ เอามือมาแล้วก็พับเท้าเล็กนี้เข้าไปปั๊บ ทำสองข้างเลย โอ้เสียงเอียดอาร์ตดังเหลือเกิน เฮ้ย ขอเวลาแป๊บนึงครับตั้งกล้องมาก่อนเพราะ มันเริ่มไม่เห็นแล้ว ตั้งไว้เงี้ยเดี๋ยวตัดต่อเอานะครับตั้งเสร็จแล้ว เมื่อกี้ค้างไว้อย่างนี้ฮะ ต่อไปก็ ส่วนอกเนี่ย ดึงตรงส่วนสีเหลืองนี่มา พับกลางมา แล้วจากนั้นก็ ก่อนที่จะพับส่วนหัวนี้ออกมานะครับ ตันส่วนดำนี่ออกไปก่อนเอาหัวหุ่นออกมาก่อน ครับ จากนั้นนะครับก็พับ ไม่เห็นละ พับส่วนเหลืองนี้ขึ้นกลางเนี่ยเข้าไป แล้วดันส่วนลำตัวลงมา ก็จากนั้นก็พับทุกอย่างเก็บเข้าไปเหมือนเดิมครับ เอาเจ้างวงนี้พับเข้าไปหายไปอย่างนี้เอากดเข้าไปในลำตัว เอาตรงเอางวงขึ้นพับขึ้นไปประกบเป็นไหล่อย่างเงี้ย ใหญ่แฮะ กล้องถ่ายได้หมดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ชุบ นี่ก็เสร็จแล้วร่างหุ่นยนต์นะฮะ ฮิวแมนนอยโหมด มันใน วิดีโออาจจะดูตัวเล็ก อาจจะดูตัวเล็กหน่อยเพราะว่าด้านข้างมันพื้นที่ว่างเยอะครับ ต้องเข้าใจว่าตัวหุ่นมันใหญ่นะครับ กล้องต้องถอยมาไกลอยู่พอสมควรอยู่ ฮะ แล้วการขยับของตัวนี้นะครับ ก็ ขานี่ก็180หน้าหลัง เพราะว่ามันต้องแปลงร่างได้ ตรงนี้ก็หมุนได้ครับแต่ว่า มันแข็งนะขยับลำบาก ส่วนแขนก็ แขนตัวนี้ขยับได้เยอะสุดแล้วครับ180พับเข้าไปได้เต็มที่เลย อย่างนี้เลยฮะ ส่วนมือตัวนี้เนี่ย สามารถขยับได้ อิสระ ครับหมุนได้ ไปมา ตรงนิ้วโป้งนี้เห็นครั้งแรกผมก็ตกใจฮะฮาอยู่พอสมควร นิ้วโป้งมันดึงมาได้ เป็นสลักเล็กๆครับใช้หมุนเอา มันไม่ได้ขยับเหมือนมือคนอย่างนี้ครับ แต่มันขยับอย่างนี้เอา โอ้มันประหลาดดีครับมือก็ อย่างนี้เท่าไหร่ปกติครับเห็นจนชินแล้ว จริงๆในเรื่องผมเห็น ในการ์ตูนนะครับปืนตรงนี้มันจะพับเดี๋ยวเข้าไป แบบตรงนี้เป็นส่วนโล่งๆเลยเห็นแต่คอพิทเท่านั้นห้องขับแต่อันนี้ผมไม่พับนะครับความสวยงามมากกว่า ส่วนหัวนะครับ เป็น <laughs> ขยับอะไรไม่ได้เลยหมุนก็ไม่ได้ขยักหน้าก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โอ้ แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่ามันทำมาให้มันรวมร่างเป็น Dancouga มากกว่าเพราะฉะนั้น ลูกเล่นบางอย่างมันจะหายไป ด้านหลังก็จะเห็นอาวุธที่ซ่อนอยู่ทุกอย่างนะฮะมันไม่เชิงซ่อนพับอยู่ ปืนเราก็ดันเข้าไปหน่อย ก็ อาเบะโผล่มานิดหน่อย ครับ เอ้ย อ่าฮะ อันนี้ปืนของมันนะครับเป็นปืน beam cannon นะครับปืนเลเซอร์ ใช้ยิงแล้วแบบขัดปลอกกระสุนเอานะฮะเอาเฮ้ยหลุด เอ้ยอย่าหลุดสิเว้ย ครับปืนอย่างนี้ ไอ้ปืนเนี่ย เทียบกับอีเกิลแล้วแม่งคนละไซส์กันเลย โอ้สุดยอด ปืนหมกกันใหญ่มาก เทียบคูและคูก้าก็ พอนะฮะโตหุ่นหนึ่งตัวเลย เข้าใจครับหุ่นมันพี่บิ๊กครับต้องใช้อาวุธหนัก นะฮะทีนี้ มันจะมีด้ามจับ อยู่3อันนะฮะมีไกปืน1อันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ถือได้นะครับเวลาถือก็ แบมือมาแล้วยัดเข้าไป ใช้การหนีบเอานะครับใช้การกำหนีบของ มือหุ่นเอา ส่วนเท้าไม่ค่อยแข็งแรงค้ำน้ำหนักไม่ค่อยอยู่นะฮะ ต้องเข้าใจอยู่ ก็คำนี้ทีนี้เนี่ยพอบางทีมัน หนักมากนะครับมันแขนอ่อนแอถือไม่ได้ ตรงใต้ล็อกแร้นี่ฮะ ในวิดีโอไม่ค่อยเห็นก็ได้ฮะ น่าจะเห็นบ้างแหละ จะเห็นรูเล็กตรงนี้นะฮะ ซึ่งตรงด้ามปืนเนี่ยจะมีสลัก อยู่สามารถเอาไปเสียบได้นะฮะ เสียบให้มันอยู่ทรงทำนองนะฮะ มี2รูโอ้ยแต่นี้พอเสียบไปแล้วเนี่ยปืนมันจะ ดูประหลาดประหลาดหน่อยนิดนึง แต่ก็โอเคฮะ ครับปืนนี่ก็สามารถกางนี้ได้คัดปลอกกระสุนเอานะฮะ เวลายิงเนี่ย นี่พอยิงเสร็จตรงนี้จะเป็น ปลอกกระสุนนะพอยิงเสร็จปุ๊บ ตัวหุ่นจะดึงตรงนี้ออกมากระสุนปลอกกระสุนนี้ก็จะเด้งปึ้งออกไป แล้วมันก็ยัดกลับเข้าใหม่แล้วยิงแล้วมันก็กางมาก็จะมีปลอกกระสุนโผล่มาทีนึงแม่งโผล่มาไงก็ไม่รู้มัน ประหลาดดี นะครับด้ามปืนก็พับได้ครับสองด้าน แต่อยากจะให้พับ 180พับไว้ในตัวปืนเลยมากกว่านะฮะ นี่ครับสามารถถือสองมือได้นะครับ ถือลำบากหน่อย เอาว่ามันถือได้ก็แล้วกันงั้นคลิปยาวแน่ นะครับ ก็แบไว้เงี้ย นะครับจบ นี่ก็จบแล้วบิ๊กมอส ต่อไปก็จะเป็นการรวมร่าง Dancouga นะฮะ นะครับ ต่อไปก็เป็นการ ไม่ใช่ต่อไปดิเอานี่ก่อน นี่เป็นการรวมร่างนะครับ เป็นหุ่นยักษ์ Dancouga นะ super robot ตัวนี้ฮะ ก็อันนี้ผมแปลงร่าง พวกนี้กับไอ้สามตัวข้างล่างเนี้ยกลับมาเป็น ร่างรถถัง ร่างยานพาหนะเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า มันต้องใช้ร่างนี้ฮะ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ในร่างหุ่นนะปกติเลยทุกเกือบจะทุกอย่างเนี่ย ครับ ก็เริ่มจากการเตรียมตัวบิ๊กมอสก่อนซึ่งเป็น base นะฮะ เป็นตัวฐาน รับทุกอย่างนะ เริ่มจากการทับเท้านี้เข้าไป ครับดึงแขนตรงนี้ออกมาที่ ตอนแรกเขาพับให้เราพับเข้าไปนะฮะ ดึงมาให้มันยาวขึ้นฮะ ส่วนหัวนะครับ ไม่เห็นเนี่ย ส่วนหัวนี่ฮะก็ดันแม่งกลับเข้าไปเหมือนเดิม ครับ ยกหัวไหล่ขึ้นให้สุดนะฮะ สุดละ แค่นี้ครับส่วนลำตัวก็เตรียมการเสร็จแล้วครับแม่งนิดเดียวเอง ฮะ ส่วนสองคันนี้นะฮะ ก็ แทบไม่ต้องทำอะไร แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ก็พับไอ้ตรงส่วนเนี้ยที่เราพับกลับไปด้านหลังเนี่ย หรือมันอยู่ตรงด้านหลังเนี้ย ซึ่งตรงนี้เป็นสลักในการเสียบตรงเท้านะฮะ ก็ให้พับมาข้างหน้าแต่ว่าถ้าเราพับมาเลยเนี่ยมันไม่ได้มันล็อกอยู่ พับมาข้างหน้าเนี้ยพับไม่ได้ มันล็อกอยู่นะฮะต้องดึงส่วนข้างหลังนี่ออกไปก่อน ครับ ก่อนที่จะพับไอ้สองชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ย เอาปืนเนี่ยหมุนไปด้านหลังนะฮะไม่งั้นประกอบไม่ได้มันติด แล้วพับมาด้านหน้าฮะทั้งสองตัวเลย แล้วดันเข้าไปเหมือนเดิม นะฮะ แค่นี้ครับรูปทรงเหมือนเดิมครับเป็นรถถัง ครับเตรียมการเสร็จแล้วแค่นี้สองข้าง ดูแลไลก้านะฮะคันสีเหลืองเนี้ยจะเป็นเท้า ข้างขวานะฮะส่วนนี้เป็นเท้าข้างซ้าย ต่อไปอีเกิลนะครับ เอาฐานออกไป อีเกิลเนี่ยก็ ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็เริ่มจากการ ไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ก็เริ่มจากการถอดมือออกไปนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ถอดมือสิถอดแขน ถอดแขนออกไป อย่างนี้เปล่าๆโอ้ดูเพียวขึ้นเยอะเลย ครับแล้วก็พับส่วนขาสีดำนี่ ลงมา ทีนี้กลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่อยู่ทรงนะครับเพราะว่ามันจะมีสลักเล็กๆอยู่นี้ เห็นไหมครับ ไม่เห็นแน่เลย แล้วมันเป็นสลักเล็กๆอยู่เนี้ย เราวิดีโอจะเห็นสลักเล็กๆนิดเดียวนะฮะ อยู่พับขาไป ครับปึ๊บ แล้วเสร็จก็กางส่วนเท้าออกนะฮะ ที่ส่วนหน้าเนี่ยต้องทำอะไรมากครับส่วนด้านล่างใต้ท้องเครื่องเนี่ยมา ครับ จัดนิดหน่อยอยู่ตรงหน้าแล้ว ที่ส่วนปีกเนี่ย ส่วนปีกนะครับพับไปด้านหลัง แล้วก็จับ ตรงปลายเนี่ยตั้งขึ้นมา นี่ฮะ อย่างนี้ ปั๊บสองข้างเลย ปั๊บปั๊บอันนี้ก็ได้ส่วนหัวแล้วนะฮะ ทีนี้มันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เขาจึงให้ชิ้นส่วนเสริมตรงนี้มาตอนรีวิวอุปกรณ์ผมลืมหยิบออกมานะครับมันปักอยู่ตรงส่วนหัวนี้ลืมแกะออกมาลืมสังเกต ให้ส่วนหัวเพื่อให้มัน ตัวช่วยล็อกสามารถขยับหมุนไปมาได้ นี่เวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปตรงๆนะครับตรงร่องนี้ที่ว่างๆนี้ฮะ โฟกัสใส่กล้อง ใส่ไปปุ๊บแล้วตรง ด้านหลังนี้จะมีรูสองรูอยู่ฮะ เอาแขนพี่แกเนี่ยที่เราแกะมาเมื่อกี้กันหายนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม หมุนได้ไหมวะ พับแขนไปด้วยนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อยู่ทรงละ นี่ก็เตรียมการเสร็จแล้ว4 ชิ้น 4 ส่วน ส่วนเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้ประกอบอะไรร่างการเลย นะครับก็ นอกจากส่วนเท้าเหมือนกันส่วนเท้านี่ใต้เท้า เราจะเห็นรูสองรูนี้ฮะตอนนี้ก็ขยับได้ครับเป็นฐานเสียบนิดเดียวขยับได้นิดเดียว ฮะ ก็เสียบเข้าไปครับ จะมีรูอยู่มันจะตรงกับร่องนี้พอดีนะฮะ เสียบไปครับสองข้าง มันมีสลักล็อกอยู่ข้างในครับพอเสียบแล้วก็ยังอยู่นะฮะ แกะเข้าออกง่าย เริ่มตัวใหญ่แล้วกล้องเริ่มถ่ายได้ไม่หมด ครับส่วนหัวครับก็เหมือนเดิมครับ ไอ้ตรงหัว บิ๊กบอสเนี่ยที่มันขยับไม่ได้เพราะ ตรงกลางหัวมันจะเป็นร่องให้เสียบไอ้ชิ้นนี้เข้าไป มันเลยขยับไม่ได้ ไปข้ออ้างละมั้ง ก็เสียบเข้าไปตรงๆเลย เฮ้ยอย่าล่วงดิ มันเสียบก็หลุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัดต่อเลยกัน ใส่ส่วนหัวไป ครับก็ใส่ส่วนหัวเข้าไปแค่นี้ เสร็จแล้ว จะปืนตก ปืนเหี่ยว วาง ข้างทางนิดหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วครับดาฟูก้าครับ เรื่องน้ำหนักก็ผมว่ามันก็หนักอยู่พอสมควรนะ ใครไม่รู้แอบในเว็บบอกเขาบอกว่าเป็นพลาสติกกว่า 80% ผมไม่เชื่อนะฮะแม่งโคตรหนักเลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรรูปร่างก็ไม่ค่อยต่างอะไรกว่าเดิมเพียงว่าเท่ขึ้นนะฮะ ด้านหลังก็ยังเห็นเหมือนเดิมครับเท้าใหญ่ขึ้นทำให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะฮะ เมื่อกี้ไม่เหมือนเมื่อกี้ฮะตอนทำมิดมอสแม่งร่วงเดียวเลยยืนไม่ค่อยอยู่แข็งแรงเอ้ยอ่อนแอดิ ทีนี้เนี่ย อาวุธนะฮะอันนี้ดาบของพี่แกเขา ดันคูเคนนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าถือมันจะร่วงนะเพราะมันมีสลักสีดำๆนี้อยู่ ตอนนี้มันพับอยู่ข้างในครับเราแกะแม่งออกมา ตรงส่วนมือก็จะมีรูเล็กๆเล็กนิดเดียว นะเอาไว้เสียบสลักนี้เข้าไปนะฮะ ถือเสียบไปเลย เสียบไป ก็พับเข้าไปอันนี้ก็เป็นการถือนะครับถือแบบง่ายๆเลย เรื่องการขยับคงไม่ต้องอะไรมากมายเพราะส่วนใหญ่เป็นบิ๊กมอสนะฮะ Pattern Base อะไรต่างๆจึงเหมือนกัน ครับ อันนี้มีลูกเล่นอย่างนึงครับคือปืนไดกันนะฮะ เอาปืนสี่กระบอกมารวมกันเป็นหนึ่งกระบอกเนี่ย เริ่มจากเอาไอ้ beam cannon ตรงนี้ฮะ ใส่ชิ้นเสริมตรงนี้ซึ่งปากลำกล้องเนี่ยไปประกอบปืนทุกทั้งสี่บอกเอ้ยทั้งสามกระบอกเลย ใส่เข้าไปตรงๆนะครับมันจะมีรูอยู่พอดี เข้าไปใส่ไปไว้ นะครับใส่เข้าไปปุ๊บ อีกปืนสามกระบอกนี้นะฮะ สองกระบอกนี้เนี่ย เขาให้เราใส่ด้านข้างนะข้างไหนวะ มันดูเกลียวก่อน ใส่ไม่ถูกมันจะใส่ไม่เข้าแบบตะกี้นี่นะฮะ เนี่ยเราใส่ถูกปุ๊บมันก็จะล็อกพอดี สี่กระบอกรวมกันเป็นหนึ่งกระบอก มันใช่เป็นการประกอบที่หลอกตาชิบหายเลย นะฮะ ก็ยังปืนใหญ่ลำแสงนะฮะ การทำลายล้างก็ไม่รู้สิจำไม่ได้แม่งแรงมาก ในเรื่องนะครับ ในการ์ตูนที่ผมดูนะฮะไอ้ปืน beam can ไอ้ beam rifle เนี่ย ของตัวอีเกิลเนี่ยกระบอกเล็กสีดำเนี่ย ตอนประกอบตอนเป็นวิชาประกอบนะครับ มันมีนะครับ แต่พอตอนหุ่นถือไอ้กระบอกเล็กนี่มันหายไปนะครับมันแม่งหายไปได้ไง นะฮะ แล้วถือก็ถือเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเราจะใช้ไกใหญ่นี่ถือมากกว่า ไกด้านข้างนี่ถือไม่ได้ ทีเนี้ยปืนพอประกอบนี้ปุ๊บน้ำหนักมันหนักมากไอ้สลักรูเล็กๆนี่เลยมีประโยชน์เลยนะฮะ ถือให้ดู ลงไป นะครับถือไม่ค่อยจะอยู่นะครับ มันจะ ไปตามแรงโน้มถ่วงโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราเสียบสลักแม่งไว้ โอ้โหจริงๆเสียบสลักแล้วไม่ต้องใช้มือถือก็ได้นะมันถือแม่งอยู่ตัวเลย ก้มหน้าอยู่วะ นะครับไอ้สลักตรงนี้เนี่ย มันมีแค่ ข้างขวาข้างเดียวข้างซ้ายไม่มีครับ โอเคก็ มีอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นชิ้นเสริมชิ้นสุดท้ายนะฮะ สุดท้ายละ ตัว booster unit นะฮะอุปกรณ์ช่วยบินนะฮะไอ้เจ้านี่มันบินไม่ได้นะฮะบินได้แค่อีเกิลตัวเดียวทั้งตัวบินไม่ได้ แต่ว่า ผมลืมบอกตัวนี้ แต่ก็ตัวนี้เป็นตัวอยู่ในภาพทีวีนะฮะทีวีซีรีส์ไม่ใช่ภาพ movie อะถ้าภาพ movie รูปทรงบางจุดเนี่ยจะเปลี่ยนไปจะดูเพียวนี้อันนี้ภาพทีวีเป็นหลักนะฮะ นี่ตัว booster เนี่ยอันนี้อยู่ในร่างพับเป็นยานอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราพับเป็นหุ่นได้ฮะ ก็เอ้ยไม่ใช่พับเป็นหุ่นพับปีกเลย ก็เริ่มจาก เอาหางเสือสองชิ้นเนี่ย พับเข้าไปข้างบนพับหัวยานลงมา ปั๊บ ก็กางปีกขึ้นนะ ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นเยอะเลย นี่ตรงเอวนี่เอ้ยไม่ใช่ตรงเอวเลยตรงด้านหลังนี่จะมีตัวล็อกสำหรับตรงเอวกลางออกครับ เอาที่สุดเลย ตรงกล้ามเล็กสีฟ้าเล็กๆสองชิ้นนี้ก็เป็น หนีบตรงหัวไหล่อันนี้ก็เสียบด้านหลังนะฮะ เวลาประกอบก็ ด้านหลังนี่มันจะมี รูเสียบอยู่ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยรูเงี้ยนะ เสียบเข้าไปปั๊บ จริงก็อยู่แต่มันอยู่ไม่แข็งแรงแล้วฮะ แล้วเอาทุกอย่าง หนีบเข้ากับตัวหุ่นซะ ก็ อยู่แหละ นี่ก็ติด wing unit เรียบร้อยนะฮะ โอ้ขนาดเป็น มัน <coughs> จะใหญ่ไปถึงไหนวะเนี่ย ใหญ่เกินไปละ กล้องคงถ่ายได้ไม่หมดหรอกครับ เห็นคร่าวๆคงประมาณนี้นะฮะ โอเคด้านหน้าแล้วด้านหลังดู ด้านหลังก็จะปิด มันจะปิดส่วนด้านหลังนี้ไปเลย และทำให้ไม่สามารถ เอาไอ้ missile กับไอ้ปืนใหญ่นี่ออกมาได้